สวัสดีครับวันนี้มาลองปั๊ม รุ่น ต่อตรงกันนะครับไม่มี กล่องควบคุม เป็นปั๊มรุ่น nakita 3SYDC 24 โวลต์ ทับ S-50 นะครับ ท่อออกก็เป็นนิ้ว2นะครับจะมาลองต่อตรงกับแผง โพลี half cell ซันฟรีนะครับ340 วัตต์ โครงตั้งแผงก็เป็นไม้เลยนะครับทำแบบบ้านๆเลยนะครับ เป็นบ่อ4 นิ้วนะครับน้ำลึกอยู่ประมาณ7 เมตร จะเป็นของลูกค้านะครับที่มีปั๊มเองแล้วก็ มีบ่อนะครับ พอดีลูกค้าซื้อปั๊มมาแล้วก็ เอาแผงจากผมให้มาติดตั้งให้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองลงกันนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย แต่ว่าใช้หนึ่งแผงไม่ได้
ตัวกันผ้าก็มีบ่
มี
เอามาให้เลยบ่เลย
ได้
ตัวจะมีเงินจะกันไว้ได้ยามฝนตกเนี่ยยามฝรั่งบ้านเฮา
หนึ่งแผงไม่ทำงานนะครับ ต้องใช้สองแผงขนาน หย่อนลงไป16 เมตร16 เมตร16 เมตร น้ำไหล ต่อตรง เดี๋ยววัดกระแสเบิ่ง
ไม้ ครับมันเป็นเขาจะพูดของหญ้าหญ้า
ประมาณ 9.5 9.4 นะครับ โอเค เก็บของ นี่นายช่างใหญ่